สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ พบศิษยาภิบาลในเช้าวันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน พระธรรมที่มาถึงพวกเรานั้นก็อยู่ในมัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อที่ หก ถึงข้อที่ เก้า นะครับ มัทธิว สิบแปด ข้อที่ หก ถึงข้อที่ เก้า วันนี้จริงๆเป็นเหตุการณ์พูดต่อเนื่องกันที่พระเยซูพูดก่อนหน้านี้ คือเรื่องของเมื่อวานที่เราได้ศึกษาเรื่องของ เอ่อ ตอนท้ายของคำสอนเรื่องของการที่ทำให้คนเล็กน้อยนะ หลงผิดไปวันนี้พระธรรมของพวกเรา ผมเองตั้งหัวข้อว่าเหตุให้หลงผิดนะครับ อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการหลงผิด พระเยซูให้ นะบอกกับพวกเราสอนสาวกถึงสามช่องทางที่เป็นเหตุ ที่จะนำมาให้เกิดการหลงผิด โอเคนะ แต่ก่อนอื่น ละเราต้องมาเข้าใจคำว่าหลงผิดคืออะไร การหลงผิดคือการสะดุดหลงจากความเชื่อ นะ ก็ มีส่วนมากนะก็จะเกิดกับผู้ที่มีความเชื่อใหม่ นะครับ แต่ คนที่เป็นคริสเตียนที่เชื่อเก่าหรือเข้มแข็งแล้วเป็นไปได้เหมือนกันที่เขาเองจะหลง แพ้การทดลอง แล้วทำไมครับละทิ้งความเชื่อของเขา นะเพราะมันสามารถเกิดขึ้นได้ นะทั้งสองกับทุกคน สามช่องทางที่ซาตานจะใช้โจมตีทำให้พวกเราหลงผิดจากทางของพระเจ้าไป นั้น นะหนึ่งคือโลก สองครับพี่น้องของเราเอง สามครับคือตัวของเราเอง ครับ ให้เรามาดู ช่องทางที่หนึ่งนะครับโลกครับ อยู่ในข้อที่เจ็ดฮะวิบัติแก่โลกนี้ด้วยเหตุให้หลงผิด ถึงจำเป็นต้องมีเหตุให้หลงผิดแต่วิบัติแก่ผู้ นะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ลองสังเกตดูมาวิบัติแก่โลกนี้ด้วยเหตุให้หลงผิด ถึงจำเป็นต้องมีเหตุให้หลงผิดเหมือนกับว่า เรื่องการที่คนหนึ่งคนใดหรือในคริสเตียนผู้เชื่อ นะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ว่าจะต้องมีบางคน นะที่จะต้องหลงผิดละทิ้งความเชื่อของเขาไป นะต้องตกเกิดขึ้นแน่นอน แต่วิบัติของโลกนี้คำว่าโลกนี้เนี่ยหมายถึงอะไรที่เป็นเหตุล่อลวงให้คนให้พวกเราคริสเตียนหลงผิด คำตอบที่ให้ดีที่สุดเราต้องกลับไปเปิดอ่านในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่สิบห้า สิบหก หนึ่งยอห์นบทที่สิบสองข้อที่สิบห้า สิบหก นะครับอย่ารักโลกหรือสิ่งของของในโลก ถ้าผู้ใดรักโลกความรักต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศไม่ได้เกิด มาจากพระบิดา แต่เกิดมาจากโลก เราสังเกตดูในข้อนี้ที่พระคัมภีร์บอกกับพวกเรา ว่าโลกนั้น โลกเนี่ยไม่ใช่หมายถึงลูกโลกที่เราอาศัยอยู่นะครับ แต่เป็นชีวิต ระบบชีวิต นะครับของแบบชาวโลกที่อยู่ภายใต้การครอบงำของ ซาตานนะครับหรือความบาป มีอยู่สามสิ่งที่ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงคือตัณหาของเนื้อหนังคือความปรารถนาความอยากได้ของเนื้อหนัง ตัณหาของตาคือความปรารถนา นะ ที่เรื่องของเกี่ยวข้องกับผ่านทางสายตาที่เราเองมอง มีหลายสิ่งที่เรามอง หลายเรื่องที่เรามองภาพยนตร์ต่างๆนะครับที่สนองความต้องการนะของเรา ประการที่สามความทะนงในลาภยศ ยศถาบรรดาศักดิ์ความมักใหญ่ใฝ่สูง นะไม่ใช่หมายถึงคริสเตียน จะ เอ่อไม่อยากไม่ต้องการโปรโมทนะ นี่คนละเรื่องนะครับแต่ไม่ใช่อยู่ในทางของพระเจ้าและวิธีการของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้นั่นเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ล่อลวง และเป็นเหตุที่ชักจูงให้กับทำไมครับให้กับ ผู้เชื่อคริสเตียนหลายคนต้องหลงตามไป ถ้าเราเปิดดูในสองทิโมธีบทที่สาม นะเดมัสหลงทำไมครับตามโลกไปแล้ว เครเซน นะครับแล้วก็รวมทั้งคนอื่นๆอีกหลายคนด้วยกันที่เปาโลพูดถึง นะ เพราะฉะนั้นนำไปใช้ครับพระคัมภีร์เตือนเราให้ระวัง ระวังอะไรอย่ารักมัน นะครับ รักโลกและสิ่งของของในโลก ถ้าเรารักหมายถึงว่าเราเองมีใจที่คิดผูกพันถึงมันเรารักสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็จะมักคิดจดจ่อ ผูกพันอยู่กับสิ่งนั้นนะครับ เพราะถ้าเรารักโลกความรักของพระบิดาก็จะไม่อาศัยอยู่ในเราหมายถึงว่า ความรักของเราจะถูกแบ่งออกไปแทนที่เราจะมีเต็มร้อยให้กับพระเจ้าเรากลับแบ่งออกไปส่วนหนึ่งให้กับโลก นั้น ความเป็นชีวิตคริสเตียนหัวใจของเรา ความรักของพวกเราจะต้องมีต่อพระเยซูเท่านั้น ทั้งหมด จำได้ไหมครับจงรักพระเจ้าด้วยสุดใจสุดจิตสิ้นสุดกำลังความคิดของเจ้า นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่พระคัมภีร์เรียกร้อง ประการที่สองการนำไปใช้กับพระเยซูกล่าวโทษ และวิบัติ นั้นระวังถ้าเราเองมีใจที่รักโลกแล้วทำไมครับ สนองความต้องการของเนื้อหนัง ความต้องการของตาและความทนงในลาภยศถาบรรดาศักดิ์ที่ไม่ได้ นะ สิ่งที่พระองค์ด้วยวิธีการของพระเจ้าและมาจากพระเจ้า เราต้องรับ โทษนะครับ ประการที่สองครับช่องทางที่สองคือทางพี่น้องครับ อยู่ในข้อที่เจ็ดนะครับตอนท้ายนะครับบอกว่า เอ่อบอกว่าแต่วิบัติแก่ผู้ที่ก่อเหตุให้หลงผิดนั้น นะแต่วิบัติเหตุแก่ผู้ที่ ก่อเหตุเขียนว่าผู้ที่ก่อเหตุหมายถึงใคร ผู้ที่ก่อเหตุผมคิดว่าในที่นี้สามารถหมายถึงพี่น้องคริสเตียนที่เราอยู่ด้วยกัน เพราะเรากลับไปดูในข้อหกเราก็จะเห็นว่า ถ้าแต่ผู้ใดจะทำผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งที่วางใจในเราให้หลงผิดนะจะเห็นว่าพระเยซูพูดสนับสนุนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน นะครับวิบัติแก่ผู้ที่ก่อเหตุในข้อที่เจ็ดและในข้อที่หกเอาหินโม่ก้อนใหญ่ผูกคอคนนั้นถ่วงเสียทะเลลึกยังดีกว่าที่จะทำให้คนนั้นนี่นะทำให้คนที่เชื่อใหม่หลงผิดจากทางของพระเจ้าไป นำไปใช้ครับพระเยซูกล่าวโทษหนักมากใช้คำว่าวิบัติ ถ้าเราเองนะครับ เป็นเหตุ นะครับที่ผ่านทางชีวิตของเรา หรือผ่านทางความประพฤติของเราผ่านทางการกระทำของเราผ่านทางคำพูดของเรา ที่เป็นเหตุที่ทำให้ นะครับ ผู้เชื่อใหม่พี่น้องของพวกเรา หลงผิด ละทิ้งความเชื่อของเขาไปแล้ว เราต้องรับโทษ นะครับและพระเยซูใช้คำที่บอกว่า เอาหินถ่วงผูกคอถ่วงที่ทะเล ยังดีกว่า ก็คืออย่าให้มันได้ผุดได้เกิดเลยหรือพระองค์ไม่มีพระประสงค์อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นน่าเสียดายมากที่ชีวิตของคนหนึ่งที่ รอดเพราะพระเยซูไถ่ต้องตายต้องเพียตายพินาศไปอีกเพราะการกระทำของพวกเรา ประการที่สองครับการนำไปใช้ท่านคิดว่าการกระทำอะไรเป็นเหตุให้พี่น้องเราสะดุดทางความเชื่อง่าย ให้เราเขียนเพื่อเราจะได้หาแบ่งปันและหาทางป้องกันช่วยเหลือกันและกันประการสุดท้ายครับตัวเราเองครับอยู่ในข้อที่แปดกับข้อที่เก้า ข้อที่แปดกับข้อที่เก้าบอกว่าถ้ามือของท่านหรือถ้ามือหรือเท้าของท่านทำให้ท่านหลงผิดให้ตัดทิ้ง นะ เอ่อ ดีกว่าที่จะเข้าในชีวิตนิรันดร์นะด้วย ด้วยทำไมครับด้วยมือและเท้าด้วนนะยังดีกว่าทั้งตัว นะครับทิ้งในไฟ นรกนะถ้าตาของท่านทำให้หลงท่านหลงผิดไปควักมันทิ้งออกเสียยังดีกว่าที่ทำไมครับ ทั้งตัวจะต้องถูกทิ้งในไฟนรก พี่น้องพระเยซูพูดเป็นภาพ เปรียบอุปมาอุปไมยไม่ใช่หมายถึงให้เราตัดแขนตัดมือเราหรือควักลูกตาเราออกนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับ แต่พระเยซูกำลังบอกให้เห็นเปรียบเทียบภาพว่า เราไม่ควร อะไรเป็นเหตุหรืออวัยวะใดของเราที่เป็นเหตุที่นำเรา ทำให้เรา นะหรือเราถูกทดลองผ่านทางสิ่งนั้น ทำให้เราเองต้องหลงผิดพินาศไป ในความบาปให้เราตัดสิ่งเหล่านั้นออก นะตัดตามว่าตัด นะก็คือหมายถึงให้เราทำไมครับ ระมัดระวัง แยก นะครับ ให้เรา นะ ที่จะควบคุม นะ ส่วนนั้นอวัยวะนั้นไว้อันนี้คือความหมายของพระเยซูที่พูดนำไปใช้ครับหนึ่งท่านคิดว่าอวัยวะส่วนใดของเราเป็นเหตุทดลองให้เราทำผิดง่ายครับ อะไรครับ ที่เราเองรู้สึกทำผิดง่ายบางคน นะครับปากของเราพูด นะสะดุด นะบางคนปากของเราชอบกินบางอย่างที่ไม่ดีตาของเราบางคนชอบมองภาพยนตร์ที่ไม่ดี บางคนใจของเรามักจะทำไมครับมีใจที่โกรธเกลียดชัง นะ หรืออื่นๆอีกมากมายมือของเราบางคนชอบทำไมครับ ชอบลักเล็กขโมยน้อยขโมยสิ่งต่างๆนะจากคนอื่น หรืออื่นๆอีกขาของเรา นำเราเข้าไปในสถานที่ที่ไม่ ควรที่จะไปในคลับในบาร์ในบ่อน อย่างนี้เป็นต้น นะครับประการที่สองครับการพิพากษามีจริงครับพระเยซูใช้คำว่าไฟนรกกับไฟที่ไหม้อยู่เป็นนิจ ในพระคัมภีร์ทั้งหมดนะครับ บุคคลที่พูดและสอน นะเรื่องของนรก มากที่สุดก็คือพระเยซู ถ้าไม่มี พระองค์คงไม่พูดถึงและพระองค์ยังพงลงดีเทลรายละเอียดด้วย นะ ขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าปกป้องพวกเราที่จะไม่ถูกล่อให้หลงผิด และขอพระเจ้าช่วยสอนเรา ที่เราเองจะไม่เป็นเหตุ ที่ทำให้คนอื่นต้อง หลงผิด และขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะระมัดระวัง ส่วนใดในชีวิตของเราที่เป็นจุดอ่อน ง่ายที่ศัตรูจะโจมตี ที่จะทำให้เราหลงผิด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน